เริ่มใหม่ในวันพรุ่ง วันนี้อาจจะพบกับความผิดหวัง ล้มเหลว พ่ายแพ้ หรือเศร้าโศก แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าชีวิตจะเริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้ จะมีโอกาสสำหรับพยายามใหม่ และเริ่มต้นกันใหม่เสมอ วิลาศ มณีวัฒน์ ชีวิตใหม่เริ่มต้นได้ทุกวัน ชีวิตเมื่อต้องพบกับความพ่ายแพ้ ล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จ ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ทางกายและใจให้กับตนเอง ครอบครัวและคนรอบข้าง เพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม จะต้องเร่งสำรวจตนเองว่ามีข้อผิดพลาดในส่วนใดบ้าง ยกตัวอย่างเช่น บุคลิกไม่เหมาะสม ขาดทักษะการทำงาน และความรู้ในงานแต่ละประเภท ขาดกำลังใจ ขาดความอดทน ความไม่พยายามขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติม หากค้นพบว่าตนเองบกพร่องในจุดใด ให้พยายามแก้ไขและปรับทัศนคติเสียใหม่ทันที จงบอกกับตนเองว่า ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นนั้น เป็นบทเรียนที่จะช่วยให้ได้เรียนรู้ และฝึกความแข็งแกร่งให้กับจิตใจ หากพบกับความผิดหวังและล้มเหลวอีกครั้ง จะสามารถรับมือได้ อีกทั้งยังได้เรียนรู้วิธีแก้ไขจากประสบการณ์ที่ผ่านมา จงใช้ความผิดหวังที่เกิดขึ้นเป็นประโยชน์ในการเตือนตนเอง ให้มีความรับผิดชอบ ให้มีความรอบคอบ และมีความระมัดระวังในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้น จงแยกแยะให้ได้ว่า จุดเด่นและจุดด้อยของตนเองมีอะไรบ้าง และให้นำจุดเด่นมาพัฒนาการทำงานให้ดีขึ้น จงเริ่มต้นคิดและตั้งเป้าหมายใหม่ ให้ตนเองอีกครั้ง ไม่เสียดายกับสิ่งที่ผิดพลาดล้มเหลวไปแล้ว รีบลงมือทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อวันพรุ่งนี้จะดีกว่าเดิม อย่ามัวเสียเวลากับความล้มเหลว ชีวิตใหม่เริ่มต้นได้ทุกวัน